จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะชื่
မူတဘ လဲတုတ်ထရစာတော့ လဲ
อเหมือนจะไม่น่ากินนะคะ
စပ်နော်
ชื่อเหมือนจะไม่น่ากินแต่จริง ๆ แล้วอร่อยมากเลยนะมุขจูมุขจูแปลว่าฝนตกนะคะมุโขมุโขแปลว่าฝน นี่คุณแม่ค่ะ คุณแม่ทำไปก็บ่นไป ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านนี่แหละค่ะเขาไม่ให้ไปไหนนะโควิดนะคะ ดู รถติด อยู่คนเดียวอีก ฝนก็ตก ขึ้นโทรศัพท์ก็ไม่มี โอ้โหตาย นะคะนี่คือรถติด คือแบบไปไหนไม่ได้เลย เข้าร่อง นี่ค่ะ ได้ยินเสียงชะนีไหมคะเผื่อพี่พี่ทุกคนอยากได้ยินเสียงชะนีอีกนะ ทุกๆเช้าค่ะ บรรยากาศที่นี่ทุก ๆ เช้าพี่ๆก็ต้องได้ยินเสียงชะนีกันนะคะ วันนี้อยู่ดอยนู่นค่ะ ดอยนู่นเลย ได้ยินเสียงจากดอยนู่นเลยนะคะ ตอนนี้คือบรรยากาศฝนตกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะไปดำนาต่อ แล้วก็ถอนต้นกล้านะคะ เพราะของแพทย์ยังไม่ได้ปลูกข้าวนะ น้ำไม่ค่อยมี นี่นะคะที่เราจะทำนี่ที่ใครหลาย ๆ คนอยากกินใช่ไหมคะ แต่ว่าจะบอกนะคะ วันนี้เราได้กินเป็นหม้อแรกนะคะ หอมมากพระอิลึงค่ะ ใส่กับ เราจะตามน้ำพริกถั่วเน่าใส่พระอิลึงอบิยะ นี่อร่อยมากเลยนะ คือจะบอกว่าตอนนี้เพิ่งออกใหม่นะคะ ยังส่งให้ไม่ได้นะคะ รอให้เยอะกว่านี้ก่อนนะคะ คุณพี่แล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ อันนี้เป็นหม้อแรกที่เราจะกินก่อน เราต้องได้กินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้นะคะ ตอนนี้ออกยังไม่ค่อยเยอะค่ะ ยังแบบเล็กๆอยู่เลยเมื่อวานไปเก็บมานะคะ นี่แล้วก็ถั่วเน่า อันนี้เขาเรียกว่าถั่วเน่าเขาเรียกว่าบ้านแพทเขาเรียกว่าทอนออึนะทอนออึก็คือเขาเอา
ခေါနေလာ စတဲ့စပ် နော်တော့
ถั่วเหลืองนี่แหละค่ะ เขาเอาถั่วเหลืองเนี่ยเอามาต้ม
လေဘလားည ကူကလည်းပါ
เอามาต้มแล้วเอามาห่อไว้แบบนี้นี่เห็นไหมคะ นี่ จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะชื่
မူတဘလဲ တုတ်ထရစာတော့လဲ
อเหมือนจะไม่น่ากินนะคะ
စပ်နော်
ชื่อเหมือนจะไม่น่ากินแต่จริง ๆ แล้วอร่อยมากเลยนะ นี่เมนูของเรา สองเมนูเดี๋ยวตำแล้วก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน แล้วก็ไปทำงานกันค่ะ นี่ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ เริ่มมาแล้วเมื่อกี้ถอนต้นกล้าฝนตก เดี๋ยวไปพักก่อน มุขจูมุขจูแปลว่าฝนตกนะคะมุโขมุโขแปลว่าฝน นี่ค่ะทุ่งลาเวนเดอร์สีเขียว พี่ชัยยังไม่ขึ้นมา จอกินหอมุขจู เจ๊ฮะชี นี่ค่ะบรรยากาศตรงนี้นะตอนนี้นะคะ คือฝนตกเยอะมาก เราชอบใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่าใส่แบบใส่แล้วสบายมาก ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเวลา เราทำอะไรนะ เราทำงานนะ ไม่ต้องใส่ทับใส่แค่ตัวเดียวจบ มโคจูลีมโคจูลีเกียวบีแหละเจอ แต่บีแต่ตอนทำไปเกียวบีแล้วเดวูตัวแค่มโคจูดุระ บาเกมอร์ ก็เพื่อนเนี่ยบอกอะไร ก็เพื่อนเนี่ย ฮะ อะไรนะ เขือ ตอนนี้พี่ชายเริ่มเขือนานะแล้วก็เขือนี่ ใช่ไหม เรียบร้อย เพราะว่าเราจะลงข้าวแล้วนะคะดูคุณพ่อ เนี่ยยิ่งเราโตขึ้นยิ่งอายุเรามากขึ้นเท่าไหร่นะพ่อก็ยิ่งทำงาน เหมือนเดิมแต่ว่าคุณพ่อก็แก่ลงมากเจ็บแข้งเจ็บขาแต่ก็ยังต้องทำเพราะว่าต่อให้เราบอกว่าไม่ต้องทำยังไงเขาก็เถียงกลับมาอยู่ดี เพราะว่าเขาทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะเราอยู่ๆเราจะให้เขาหยุดมันคงเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องปล่อยคุณพ่อไปแล้วก็เรามีหน้าที่ช่วยก็ช่วยอย่างเดียว ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะธรรมชาติธรรมชาติ โอ้ย นี่คุณแม่ค่ะคุณแม่ทำไปก็บ่นไป <laughs> ถอนต้นกล้าคุณแม่ ทำไปก็บ่นไปนะไม่ได้บ่นอะไรหรอกบ่นลูกสาวนี่แหละ <laughs> มือทัดเนี่ย ฮะ เดินโอ้ยอื้อทานเลยมาได้จีอื้อทานเลย เออกว่าจะพี่จะรอได้ยังมันจะพี่จะรอจะมือหนึ่งทานอ่ะ ฮะ <laughs> มือหนึ่งทานเลย คุณแม่บอกว่าอันอะไรนะคุณแม่บอกว่าให้ทำงานก็ยังจะให้ร้องเพลงหนูบอกทำงานไปทำงานไปแล้วก็ร้องเพลงไปอย่างเงี้ยอะไรดี เมื่อก่อนชินมามืดมืดอะไร ฮะ ชินมามืดเลยไม่อันแต่มืออ่ะ เอานี้นะเราถอนมาแบบได้เยอะมากเราต้องเอาอันนี้ออกดูต้นกล้าแม่แพทดูยาวมาก อันนี้แม่บอกมาอยู่50วันมวยนี้ใส่ชิเลียเนาะ50วันแล้วยังไม่ได้ปลูกนะคะเพราะว่าทำอันถ่ายยังไม่เสร็จแล้วก็ นั้นยังไม่เสร็จ ต้องเอาออกหมูน้ำมวยใบ เนี่ยค่ะเราไว้เหลือประมาณนี้เอาไว้ปลูก โมนมาฮือบื้อแกบื้อแต่ไร บื้อปโล ก็เลยอยู่ก็ละ คุณแม่ทำพันธุ์ข้าวก็เป็นพันธุ์ข้าวที่เราทำบนดอยกันทุกปีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ข้าวอะไรชื่ออะไร พูดชื่อภาษาไทยไม่ถูกอะ ประมาณปะสูบัวแกแกเลบื้อโปโลเลยเนาะนะคะ ไม่เหมือนแล้วบื้อคือแกนดาม ถ้าเป็นข้าวไร่ก็เหมือนแม่จะปลูกข้าวไรเบอรี่นะคะข้าวไรเบอรี่ ข้าวลายเป็นข้าวลายกับข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่ข้าวไรเบอรี่ ปีนี้คุณแม่ก็ปลูก เดินได้แหละ ได้แหละ
หน่อมีก็หมูคอหน่อมีก็หมูฮาได้ เย่เย่
เสียภาษาเสียกันเหรอ
กันบอกก็ทราบเลยใส่เย่เรือทอโคอี
ภาษาเสียกันเหรอโจ
ที่ซ่อนอยู่ได้
แต่
ที่ไม่ใช่พูด
ที่พูด
เนี่ย
แม่มาบ่นนะ
แกปัญญาสักแค่เนาะอ๋อแม่ที่สิญญาเลบูทัวร์เขาก็อี
ไม่ใช่เหรอ ฮะ
อ๋อแม่ปัญญาสักแค่ภาษาเนี่ยดูหัวเดียวที่สิญญาบูทัวร์ไป เขาก็อี กากรามเพลากูครูเจ็บกกูบุรบกูยอ
เอามาใช่ละอีบ้า
โคลีวาวลีโพลี กูตาลาโล ก็ขอที่
แล้วหมวยใบ ไม่ได้พื้นเลยว่า
ปะกูโดลาเม็ดลาโอบาตาลามุมา ปะกูโดปะกูลีโลปะกูฮาจแคโบ
<laughs> ตัวหมวยใบเหรอมาท่อนในว่าสูงเหมือน
ไอ้พูดช่วย
อีท้อ ท้อเนี่ย
ไม่สนะบุเนี่ย
กินที่ดูมาจะอยู่
อันที่เวียจู กูตื้อเลยแค่น่ะช่วยอีอ่ะจอดเว้นนอนเนี่ยอี
ว่า
มาก็ใส่
ประมาณนี้นะคะคุณแม่ประมาณนี้นะคะเมื่อกี้เราตัดสั้นไป คุณแม่บอกว่าคนสมัยนี้นะคนสมัยนี้ได้กินข้าวแต่ไม่เห็นต้นข้าว เนาะ
เนี่ยพวกว่าอุลิคุกันหลายเลยขอขอที่ นี่ดูก็กันไม่ถึงที่แล้วก็ได้
เราก็แกนี่นี่ต่อมี
อี ว่าอย่าง
พวกเราเวียนี่นี่ต่อมีต่อ
ต่อแม่นี่ต่อหลุดที่เจ๊ทิ้งขาดใจจะเมืองก้อน
ต่อแล้วเนาะมีจ่อที่ทีละเลย น่าจะนะ
คือลองซะดิ
เนี่ย
ทอดเจ๊อี
อี
ที่ก็จะก็ได้ชนะอีปกติก็ตัวอี
เอ๊ะ ได้หมดได้หมด
อีกทีนี้ เดินในการ
ปะเต้
โอ้มาที่เนี่ย คือสักรอด
ชอบของยาวก็ไม่บอกไป
ดอต้องกว่าดอกเยอะ เดี๋ยวโอ้ตาเด็กก็ไม่เชื่อบ้านมือนะชอบ มิชิตาโอนี่มีแต่เออแต่เขาอยากหมุนออกวันที่เจ๊หน่อยเนี่ยปุ๊บเรื่องยาเยอะ
ก้างหัวเนี่ยไปหม้อแล้วไปดอนสุกอะไรอยู่
มีการ
เมื่อกี้คุณแม่มาบ่นนะ เราตัดสั้นไป คุณแม่ว่าเอาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวคุณแม่กับคุณน้าจะไปปลูกข้าวด้วยนะคะเพราะว่านาแพทมันก็ กว้างอยู่นะบอกว่ากว้างไหมมันก็กว้างอยู่เลยแต่ว่าทุกปีมันก็ได้ข้าวนิดเดียวอ่ะมันกว้างก็จริงแต่ว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่แบบมัน ไม่ค่อยดีมั้งอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบได้ข้าวแต่ละปีก็แบบได้ไม่เยอะนะนาดูเหมือนกว้างแต่ว่าได้เข้าได้ ไม่เยอะ ฟ้าจะกินแล้ว เพราะว่าแพทต้องลงไปในเมืองนะคะเพราะว่าแพทมีงานประจำอยู่ที่ในเมืองโม โม เพราะว่าแพททำงานประจำอยู่ในเมืองนะคะ อย่าลืมเดี๋ยววันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าก็คือส่วนมากก็จะถ้าวันหยุดวันไหนก็จะได้กลับดอยค่ะแล้วก็กลับมาไทยเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านนี่แหละค่ะเขาไม่ให้ไปไหนนะโควิดนะคะแล้ว ก็ฝากถึงพี่ๆทุกคนนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองนะยิ่งช่วงนี้โควิดแบบมาแรงมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะโม ไว้พอหน่อย โอ้พอหน่อย เอาโม แม่บ่น
เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะคะเลือกปัจจัยเลือกปัจจัยเลย
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้จะพี่
จากใครเลยโควิดเนี่ยโควิดเลยบอกกเนี่ยประเมินเนี่ยแต่ว่าเนี่ยนี่เดี๋ยวให้คุณแม่ฝากพี่ FC ทุกคนนะคะว่าแบบให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนนะคะว่า ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะว่าดูแลตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจนะสู้ๆนะคะไม่มีอะไรให้เราอยู่ไกลนะเราอยู่ทางนี้เราอยู่บนดอยอยู่ทางนี้นะก็ฝากเป็นกำลังใจเป็นรอยยิ้มให้กันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เดี๋ยวให้คุณแม่ให้คุณแม่แบบพูดให้สักหน่อยนะพูดให้สักหน่อยนะเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วอ่ะ เลิกบกเนี่ยฝากที่เลิกบกเนี่ย แม่ก็มาคิดไม่ออก แล้วบอกว่าแต่แค่โควิดนะแต่มีหมอบอกก็เลยให้พูดให้กำลังใจนะเดี๋ยวให้คุณแม่พูดให้กำลังใจนะ นี่คุณพ่ออ่ะให้คุณพ่อก่อนคุณพ่อก่อนคือเราอยู่ด้วยกันแค่นี้นะต้องให้คุณพ่อดูคุณพ่อ
มาดูกันมาดูกันดีกว่าแม่กัน
เดี๋ยว ดูหน้าพ่อก่อนนี่
สิก็บ่าเฮาเลิกคงอยู่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
บ่าคือสลับมีหลอกกันได้แต่ก็เรียกหลับมีหลอกกันได้แต่บ่าเฮาบ่าชุบตลาบ่ากตอแขกตอละสตามุสิมุนเนาะก็พูดไปได้แต่ก็แต่แค่ได้แต่ชุดแต่ชาแค่เลยเหรอ
เนี่ย อันตามที่คุณพ่อ ว่าไปนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปให้ทีหลัง <laughs> นะคะไปแล้วใช่ไหมสวัสดีค่ะแม่จะกลับละกลับไปในเมืองเพราะว่าแพทย์มีงานประจำในเมืองนะคะต้องกลับไปแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มาเนี่ยค่ะกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่นี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยค่ะเขาไม่ให้ไปไหนนะช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่พาไปหาปลานะคะคุณแม่บอกว่าฉันมีงานทำของฉันไม่ต้องชวนฉันไปไหนนะ เอามาเดี๋ยวให้แม่อะ ให้กำลังใจอย่างเดียวคือรอยยิ้มค่ะ นี่ อีโมบละ โม
แต่ก็มาแต่ ขอตัว โอ้ยพ่อนะก็โอ้ลึกกินแม่ก็บอกก็เก ที่ตามมาแต่ได้มันบ่มันเดียวแต่ได้ก็เช็คตอนเราศึกษาโอ้เลิกก็เลิกคือคนบ่ได้บัดชั่วโมงที่ก็ แต่ก็เกพูดโดยจะยินเกพูดมีพวกข้าแม่เกเดมูซาคุยพูดแค่แต่ก็จะแค่แต่แต่ก็โอ้เลิกรู้เตะเลิกบอกก็สิเนี่ยวะ โอ้เล่นเล่นหรอมูซาคุยพูดแค่แต่ก็จะแค่ก็
นี่เมื่อกี้คุณแม่ก็อวยพรไปนะคะแม่บอกว่า อยู่กรุงเทพก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะทำงานทำการอะไรก็อย่าลืมดูแลตัวเองแล้ว ไม่ต้องแบบคือไม่ต้องไปไหนค่ะอยู่ดูแลตัวเองดีกว่าเงี้ยให้กำลังใจอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้อะไรประมาณนี้นะคะแม่พูดเยอะแต่ว่าหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันแม่พูดอะไร <laughs> นี่เป็นคำอวยพรแบบภาษากะเหรี่ยงนะในการแก้ปะกันยอแหละโอ้แล้วกอกเธอกว่าเราช่วยขี้จะหมอ ห่วงใยปะกันยอแต่ละเรื่องไม่ใช่เรื่องอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องปะกันยอเนี่ย ฮะ สะอื้อ
แต่อุ้ยนึกว่า
อ๋อสะอื้อติเลนหอก็การหมอ กำลังใจนะภาษากะเหรี่ยงแปลว่าสะอื้อติเลนหออะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้แพทย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะ
ห่วงใยทุกคน หมูแล้วก็บอกว่าขอจะเราจะทุกคน
นี่ก็ เปียกเหมือนกันเพราะว่าถ้าหนูไปดึกกว่านี้เดี๋ยวฝนจะตกนะ
ว่าแค่ละลูกก็
แล้วก็เดินทางคนเดียวนะ
เดี๋ยวว่าแค่ละลูกก็คือเดี๋ยว
ทุกคนในบนโลกนี้นะคะคุณแม่บอกว่าฝากเป็นกำลังใจนะคะเราไม่มีอะไรส่งให้เลยค่ะพี่เรามีแต่รอยยิ้มให้นะคะ
ผู้หมูผู้พาเลยห้ามมันรู้แต่หนูเห้ามมันได้แต่หนูเนี่ย
โอเค
โอบุเลสลอคีบ่อยู่ใส่ตาราก็ บางเทตอลสะ
ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ อยู่ไกลบ้านนะคะ พ่อแม่อยู่ทางเนี้ยก็เป็นห่วงเนี่ยค่ะ แค่นั้นเอง เดี๋ยววันนี้เพชรก็จะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงนะ เพราะว่าต้องลงไปในเมืองแล้วก็ ไปไหนมาไหนชอบไปคนเดียวด้วยนะ ไม่มีคู่หูคู่หาไปคนเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ไม่มีอะไรส่งไปให้ มีแต่รอยยิ้มและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไม่ต้องดาน โอ้ย เย็นเย็น เย็นอีกแล้ว เลื่อมๆแบบเนี้ยน่ากลัวมาก เหนื่อยจัง ลงร่องจริงๆด้วย ตอนนี้คือฝนก็ตก รถ เข้าหลุม เพิ่งตกได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ยกขึ้นแล้วหนึ่งรอบ ตกมาขึ้น ไม่มีใครทำอย่างนี้ อีก หมดปัญญา ดู รถติด อยู่คนเดียวอีก ฝนก็ตก ขึ้นโทรศัพท์ก็ไม่มี โอ้โหตาย นะคะนี่คือรถติด คือแบบไปไหนไม่ได้เลย เข้าร่องตรงนี้ค่ะ อันนี้ยกขึ้นมาได้แล้วนะ ยกคนเดียว ถนนลื่นมากเลยจะบอกว่าลื่นสุดๆ เดี๋ยวรอดูว่ามีคนมาละ มีคนมาลื่นในปากแลบเลี้ย ฮะ
เวลาพี่ตะไคร้ละมันต่างกูตรงนั้น
不穿上等你改嘞，快来来，爬上你罗，就是不老大老皮来爬楼呢，
ไปละ
ฮะ老皮呢，ถอนนี่เลยถอนล้อแกลพะไหล
บอกอะไรเจ้า
ฮะ
เนี่ย
ปกติพัดเลย
ฮะ
ขอการลงเลย
สะถอก็เจ๊
ปกติเลย
ที่ร้านถัดที่ไหน
เออก็ไปละล้อ
มาสดมาสับกะวิโซคีโบคีโบฮาดกะ
เออ ไปสู้ไปเศร้าเนาะเมียเนี่ยที่ยังไม่คิดหรอกสิขอบ้ามาปะเนี่ย
เนี่ยปติกามาโซคีโบ
ไปเวียดล้อนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยเราจะ ไม่เกซ่าฟูฟูฟูดิซาบะโกดิปะ
พอเราที่เรามันรับที่เราที่แค่ดอก
เ
โอ้ลมขอลีโทรศัพท์แล้วตัวแต่ตัวน้องเมียแช่เถอะชี้น้องเลยกะ
แค่เวลาที่จะเข้าเนี่ย
เออ
哎，这个多少了？
เมื่อนะฮะบัวสัวกูอยากเอฟข้อมือบัญญาให้ตัวหนูว่าตัวหนูว่าน้องก็บอกหอย เนื้อเล่นในปากเลยน่ะ
你搞个啊，
น่ะ
记得这不了。
แล้วเรียนหลักเขาไปชีวิตเลยเรื่องของเรียนกันเสีย
เที่ยวเที่ยวเลยแต่
听我的不鸟，
ไม่ได้เที่ยวนะพี่เนี่ย
在这吃掉还拿。
จะได้ชาตะ
เที่ยวเวลาจะได้เที่ยวตอนนี้
那不唱个路，
แต่ว่าบาเกเล็กที่เล็กคือว่าจะได้บาตัวนะได้ที่มอ
那不唱个路没穿那个。
ที่เรียนหมกันนอนว่ากันนะเตะฟาทอที่ฟา
นี่กะ ตับเลี้ยวหรอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ